สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ้อกันวันที่ 19 กันยายน 2568 ครับ มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวของเซียนลุนมาฝากครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง FC เฮา ตัวเลขแนวทางตำลาวของเซียนลุน มื้อวันพุธก็หลุดนะครับ มื้อวันพุธหลุด มื้อวันจันทร์ก็ไปต่อได้เนาะ วันจันทร์ก็เข้า ของเซียนลุนวันจันทร์เข้า วันพุธหลุดนะครับ มื้อนี้วันศุกร์ สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็ลองตามต่อเบิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC บางท่าน บางท่านก็บอกว่า โอ้ ตัวเลขหลายหลายว่าซั่นครับ ก็แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ผ่านนะครับ มันก็หลายอยู่อีหลีตัวเลข แต่ว่าส่วนมากเข้านะครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนลุน แต่ว่าชุดสามตัวก็ช่วงหลังมานี่ก็บ่ค่อยเข้านะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากันครับ เซียนก็ โอ้ ปวดหัวหลาย คันยามเลขบ่เข้า เพิ่นบอกว่าเหลือตนพี่น้องเฮาว่าซั่น ก็อยากให้เพิ่นได้ เฮ็ดออกมาก็อยากให้มันถืกว่าซั่น เซียนว่า ก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าล่ะครับ พี่น้องเฮาผู้ใดต้องการไปต่อก็ไปนะครับ คือก็ห้ามกันบ่ได้ แล้วแต่พี่น้องเฮาถ้ามัก ถ้าชอบตามเซียนลุนก็ตามเซียนลุนนะครับ บางท่านก็บอกว่าตัวเลขมันหลายคู่หลายหาง ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ไปตามอาจารย์อื่นก็ได้ พูดถึงว่าถ้าบอกว่ามันหลาย เพราะว่าเซียนก็บอกว่าอันนี้คัดเต็มที่แล้วว่าซั่น คือหลายคัดหลายสูตรมาร่วมกันแล้วได้ 12 คู่ 12 หางนี้ ถือว่าเก่งแล้ว เพราะว่าตัวเลขนี่ส่วนสิคัดออกมาได้ หาลางเทื่อบ่ได้หลับได้นอนว่าซั่น เซียนเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าก็อยากให้มันถืก ช่วงหลังๆมานี่เซียนเพิ่นก็จัดเองก็มีนะครับ หาลางเทื่อก็ได้มั่ง เสียมั่ง แต่เซียนนี่จนเจ้ามือย่านเด้ครับ พูดถึงว่าเซียนนี่เจ้ามือย่านเลยนะครับ เจ้ามือแถวๆบ้านเซียนหั่น บ่รับแทงนะครับ ให้คิดเบิ่งหน่อยว่า คือ ถ้าชุดเต็มของเซียนนี่พี่น้องถ้าอยากได้ชุดเต็มก็เข้าไป คุย หลังจาก ที่เฮาลงคลิปไปแล้วหรือเซียนเพิ่นให้คลิปไปแล้วในช่วงเพิ่นถ่ายทอดสดนะครับ พี่น้องก็โทรหาเซียนได้ หมายเลขก็ผู้ใดเป็น FC ของเซียนก็น่าจะมีหมายเลขของเซียนแล้วนะครับแต่พศบ่ได้ลงหมายเลขโทรของเซียน ให้เพราะช่วงนี้ก็อยู่ ต่างประเทศนะครับก็พยายามเอาแนวทางมาฝากพี่น้องคือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ไสเนาะครับ เซียนเพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเวลา อยู่พี่กับเวลาอยู่เมืองไทยมันแตกต่างกัน12 ชั่วโมงครับ ก็เลย บางครั้งก็อาจสิช้าแน่นะครับ ที่ ต้องตื่นขึ้นมาทำ คลิปให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ต้องขออภัยบางครั้งอาจสิช้ากว่าที่อยู่เมืองไทยนะครับ แต่บ่เป็นหยังก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ เนาะ เว้าไปแล้วก็ เว้าโดนเดี๋ยวพี่น้องก็สิบ้าให้เนาะ ก็ต้องขออภัยเลยครับ ก็คุยกันไปนำแน่พอต้องการทำเวลาให้มันได้นะครับ เตรียมสมุดปากกาเด้อพี่น้องที่เตรียมสมุดปากกาเขียนตามพศนะครับ วันที่19กันยายน2568ครับเขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ เซียนลุนตำลาวครับ มื้อนี้ก็ถือว่าจานเด็ดจานพิเศษนะครับ เลขเด่นก็มี3ตัวนะครับ เด่น5เด่น6เด่น7ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมี ตัวเด็ดๆก็มาจับใส่ได้ครับ คือเด่นของเซียนลุนนี่หลุดยากนะครับเลขเด่นเพิ่นนี้ หลุดยากคือเข่าเกือบทุกงวดแล้วครับ ถึงตัวเองจับบ่ถึง ตัวเลขเด่นของเพิ่นก็เข่านะครับหรือชุดเต็มของเพิ่นก็เข่ามาตลอดนะครับ จับคู่2ตัวครับเขียนตามครับ95 16 25 26 72 63 46 47 03 83 73 53ชุด3ตัว646 547 503 583 573 653 463 546 ครับ เดี๋ยวทวนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งพี่น้องอาจสิเขียนบ่ทันนะครับ ทวนแล้วก็สิบอกตัวเพิ่นเน้นพร้อมนะครับ เอาทวนเด้อพี่น้อง ทวนเอาสมุดปากกาเตรียมไว้ ถ้าบ่ทันตัวใดเฮาก็เขียนตามนะครับ เลขเด่น มี 5 มี 6 มี 7 ครับ จับคู่ 2 ตัว 95 16 25 26 72 63 46 47 03 83 73 53 3 ตัว 6 4 6 5 4 7 5 0 3 5 8 3 5 7 3 6 5 3 4 6 3 5 4 6 ครับ เอาตัวเน้นตัวนักเซียนเพิ่นกะวงกลมให้ตามนี่แหละครับ พี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ บางครั้งก็มีเข้ามีหลุดผิดถูกก็อย่าว่ากันครับท่านผู้ชมครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คิดให้ดีๆก่อนที่สิลงทุนครับ ตัวที่เซียนเพิ่นเน้นก็คือตัวที่วงกลม หาลังส่วนมากก็ออกตัวบ่เน้นนะครับ คือจั่ง พ.ศ. บอกให้ฟังแหละครับ 12 คู่ 12 หางนี่คือตัวเลขที่เซียนเพิ่นคัดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้จับเอาหมดทุกตัวครับ บนล่างด้วยนะครับ มื้อนี้ 3 ตัวก็มีอยู่ 8 คู่ 8 หางครับ 2 ตัวมี 12 คู่ 12 หางครับ ท้ายคลิปให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ กันคือเก่าครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกครับ ให้ได้เฮพร้อมกัน มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ